สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มาทำโจทย์เกี่ยวกับการหาค่าลิมิต ในวิชา Calculus หนึ่งเนี่ยวิธีทำสำคัญกว่าคำตอบ ในคลิปนี้ก็จะเน้นวิธีเขียนวิธีทำนะให้ได้คะแนนเต็มกัน ส่วน WolframAlpha นั้นนะก็เป็นแค่เครื่องคิดเลข นำมาช่วยในการตรวจสอบคำตอบเท่านั้น นะ การใช้โปรแกรม WolframAlpha เบื้องต้นนะ Introduction to WolframAlpha ก็ไปดูคลิปหมายเลข แปดร้อยสี่สิบห้า นะ เปิดคอมพิวเตอร์นะเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า WolframAlpha นะก็จะได้เครื่องคิดเลขยี่ห้อนี้ขึ้นมานะ บรรทัดนี้เป็น Input นะพิมพ์คำสั่งแบบภาษาบรรยาย พิมพ์คำสั่งแบบภาษา Math Input นะอธิบายไว้ในคลิปหมายเลข แปดร้อยสี่สิบห้า โจทย์เอามาจากหนังสือ Calculus หนึ่งนะของภาควิชาคณิตศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แบบฝึกหัดข้อ หนึ่งจุดหนึ่งแปด หน้า ยี่สิบห้า จงหาลิมิตนะ x เข้าใกล้ลบหนึ่งส่วนสอง x บวกสองคูณ x กำลังสองหารด้วย absolute สอง x บวกหนึ่ง ในคลิปนี้เน้นวิธีทำนะส่วน WolframAlpha นั้นน่ะนำมาช่วยในการตรวจสอบคำตอบแค่นั้นเองเนี่ยเครื่องคิดเลขที่ช่วยในการหาคำตอบนั่นแหละนะ แต่การเรียนวิชา Calculus เน้นวิธีทำนะ การพิมพ์คำสั่งนะการคำนวณเบื้องต้นไปดูเพิ่มเติมในคลิปหมายเลขสองนะของชุดนี้นะ Playlist ของ WolframAlpha นั่นนะนะคลิปหมายเลข แปดร้อยสี่สิบหก สัญลักษณ์นะลิมิต x เข้าใกล้ a ทางด้านลบ นะจะต้องคลิกที่สัญลักษณ์ curve f ก่อนนะจึงจะได้สัญลักษณ์ลิมิตเข้าใกล้ทางด้านบวกด้านลบ นะถ้าเป็นนะเครื่องหมาย star ตัวนี้เนี่ย ก็จะได้ลิมิตธรรมดา x เข้าใกล้ a เฉยๆนะ เอาละสมมุติว่าไปคลิกสัญลักษณ์มาถูกต้องแล้วก็พิมพ์ x พอจะพิมพ์หนึ่งส่วนสองก็ต้องคลิกตัวนี้ก่อน นะแล้วก็พิมพ์ลบหนึ่งลบสอง พอจะพิมพ์ตัวนี้เป็นเศษส่วนก็ต้องคลิกตัวนี้ก่อน เสร็จแล้วก็พิมพ์ x บวก สอง x กำลังสองนะ ตัวล่างก็มา absolute ก็คือเครื่องหมายขีดตรงตรง คอคนนี่แหละนะเหนือ enter มีคำว่าคอคนอยู่ สอง x บวกหนึ่งและ absolute x นะกด enter หรือคลิกเท่ากับก็ได้คือสั่งให้คำนวณ ผลลัพธ์ที่ได้มาก็เป็นลิมิตทางด้านลบ ลิมิตทางด้านบวกอันนี้แถมให้ นะแล้วก็แถมกราฟให้ด้วยนะ WolframAlpha จะมีของแถมเยอะนะ มีเวลาก็ดูว่ามีของแถมอะไรเพิ่มเติม ลิมิตด้านลบหนึ่งส่วนสองลิมิตด้านบวกลบหนึ่งส่วนสองลิมิตด้านซ้ายกับด้านขวาไม่เท่ากันลิมิตไม่มีค่า อันนี้ก็แค่เครื่องคิดเลขนะถ้าเป็นวิชา Calculus หนึ่งเน้นวิธีทำลิมิต x เข้าใกล้ลบหนึ่งส่วนสองทางด้านลบนะลอกโจทย์และเท่ากับนี่ก็ลิมิตนะคัดลายมือไปเรื่อยนะ ดึงตัวร่วมสองออกมานะข้างใน x ลบด้วยลบหนึ่งส่วนสอง x เข้าใกล้ลบหนึ่งส่วนสองทางด้านลบแปลว่ามันน้อยกว่านิดนึงนะ ตัวนี้เครื่องหมายก็ออกมาเป็นลบนะจะได้ออกมาเป็นบวกนะนี่คือเปลี่ยนจาก absolute เป็นวงเล็บธรรมดาแล้ว นะเพราะลิมิตตัวนี้นะพอจัดรูปพิชคณิตตัดกันแล้วก็ออกมาเป็นหนึ่งส่วนสอง x เข้าใกล้ลบหนึ่งส่วนสองทางด้านบวกนะสูตรเดิมนะสูตรเดิมเหมือนกันเลยเห็นไหมแต่เวลาถอด absolute ไปแล้วเนี่ยนะตัวนี้จะเป็น บวก นะแล้วก็ตัดกันเหลือ x เฉยๆนะลิมิตด้านนี้ก็เป็นลบหนึ่งส่วนสอง ลิมิตด้านซ้ายด้านขวาไม่เท่ากันลิมิตไม่มีค่า นะดูนะเข้าใกล้ด้านลบเป็นบวกหนึ่งส่วนสองอ่ะย้อนกลับไปดู WolframAlpha กันนิดหนึ่ง เข้าใกล้ด้านลบเป็นบวกหนึ่งส่วนสองนะ เข้าใกล้ด้านลบเป็นบวกหนึ่งส่วนสองเนี่ยนำมาช่วยในการตรวจสอบคำตอบเท่านั้นนะ วิชา Calculus หนึ่ง เน้นวิธีทำนะ การจะยืนยันว่าลิมิตไม่มีค่าวิธีหนึ่งก็คือลิมิตด้านซ้ายด้านขวาไม่เท่ากันสรุปลิมิตไม่มีค่า ลิมิต x เข้าใกล้สามส่วนสองทางด้านลบอันนี้ถามทางด้านเดียวนะ ห้าบวก absolute สอง x ลบสามหารด้วย x กำลังสองลบ x บวกหนึ่ง วิธีพิมพ์ก็เหมือนเดิมนะ เข้าใกล้ a ทางด้านลบต้องไปคลิกสัญลักษณ์ curve f ก่อนก็จะมีแถบเครื่องมือคลิกสัญลักษณ์เข้าใกล้ a ด้านลบนะ เสร็จแล้วก็กลับมาพิมพ์กันนะตัว x นะพอสามส่วนสองก็คลิกเศษส่วนตัวนี้ก่อนแล้วก็พิมพ์เลขสามพิมพ์เลขสอง พอมาตำแหน่งนี้ก็คลิกสัญลักษณ์เศษส่วนไว้ก่อนแล้วก็ขึ้นมาพิมพ์ห้าบวก absolute สอง x ลบสาม absolute ตัวล่างก็ x กำลังสองลบ x บวกหนึ่ง ลิมิตเข้าใกล้สามส่วนสองทางด้านลบมีค่าเป็นยี่สิบส่วนเจ็ดตัวนี้นะ WolframAlpha แถมให้นะ ลิมิตด้านลบลิมิตด้านบวกมีค่าเท่ากันลิมิตมีค่าเป็น ยี่สิบส่วนเจ็ด นะ วิชา Calculus หนึ่งเน้นวิธีทำนะ ลอกโจทย์เท่ากับนะอย่าลืมสัญลักษณ์ลิมิตตัวนี้นะ หนึ่งตัวร่วมสองออกมานะ x ลบสามส่วนสองแต่เข้าใกล้สามส่วนสองด้านลบเนี่ย นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องออกมาเป็นลบ x ลบสามส่วนสอง จัดรูปแล้วนะ x เข้าใกล้สามส่วนสองลิมิตก็ออกมามีค่าเป็น เจ็ด ยี่สิบส่วนเจ็ดนะอันนี้ก็คล้ายๆกับแทนค่าธรรมดาแล้วนะ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์แทน x ส่วน สี่ x นะ เน้นอีกครั้งหนึ่งนะ WolframAlpha นำมาช่วยในการคำนวณแค่ตรวจสอบคำตอบเท่านั้นนะ วิชา Calculus หนึ่งเน้นวิธีทำนะ คลิกสัญลักษณ์ลิมิตธรรมดา x เข้าใกล้ a ตัวนี้นะแล้วก็มาเติมคำในช่องว่าง x พิมพ์เลขศูนย์พอมาตำแหน่งนี้ก็คลิกสัญลักษณ์เศษส่วนก่อนแล้วก็พิมพ์ แทน x หารด้วย สี่ x ลิมิตมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสี่ มาดูวิธีทำกัน วิชา Calculus หนึ่งนะ เน้นวิธีทำนะถ้าเป็นการหาค่าลิมิตตัวนี้ก็ต้องจัดรูปพีชคณิตกันแล้วก็เอาเอกลักษณ์ตรีโกณมาช่วยนะ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์แทน x ส่วน สี่ x ลอกโจทย์นะเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ หนึ่งส่วน สี่ x แยกออกมาแทนคือ sin ส่วน cos แบ่งกลุ่มให้ดีนะ sin x ส่วน x ตัวนี้ก็หนึ่งส่วนสี่ cos x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ sin x ส่วน x มีค่าเป็นหนึ่งตัวนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนสี่ลิมิตก็ออกมาเป็นหนึ่งส่วนสี่ นะข้อ ยี่สิบสองนะหน้ายี่สิบห้านะ ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง sin pi x ส่วน x ลบหนึ่ง อันนี้ก็ต้องใช้เอกลักษณ์ตรีโกณจัดรูปพีชคณิตกันนะ มาหาคำตอบโดยใช้เครื่องคิดเลขนิดนึงนะ ในที่นี้เราต้องพิมพ์สัญลักษณ์ตัวพายก็แนะนำนะอยู่ที่แถบเครื่องมือชิ้นนี้นะ ซิกมาโอเมก้าตัวนี้นะมีสัญลักษณ์พายตัวนี้ กติกาการพิมพ์เหมือนเดิมนะ คลิกสัญลักษณ์ลิมิตนะ x a แล้วก็เศษส่วนถัดไปก็พิมพ์ sin วงเล็บเปิดตัวพายก็มาคลิกตรงนี้ก่อนแล้วก็คลิกที่พาย แล้วก็พิมพ์ตัว x วงเล็บปิดนะมาด้านล่างก็ x ลบหนึ่ง เสร็จแล้วก็คลิกเท่ากับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นลบพาย วิธีทำนะ ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง sin pi x ส่วน x ลบหนึ่งนะเท่ากับ ไซน์นะพายลบเซตา กับไซน์เซตาตัวเดียวกันเราก็มองเป็นพาย x นี่คือเซตา สองตัวนี้เท่ากันตัวล่าง x ลบหนึ่งเหมือนเดิม ดึงตัวร่วมนะ จัดรูปให้สอดคล้องกันนะ อันนี้หนึ่งลบ x พอตัวนี้เป็น หนึ่งลบ x นะก็ต้องมีเครื่องหมายลบด้านหน้าพายคูณบนล่างเท่าเดิมแล้วนะจากบรรทัดนี้บรรทัดนี้คือจัดรูปพิชคณิตนะ อ่ะดูอีกครั้งหนึ่งจากบรรทัดนี้จากสูตรนี้มาที่นี่ใช้เอกลักษณ์ตรีโกณตัวนี้แยก factor เฉยๆนะ ตัวนี้เอาพาย คูณบนล่างนะ มีเครื่องหมายลบเพราะว่าเราสลับเป็นหนึ่งลบ x ตัวนี้มัน x ลบหนึ่ง มองโครงสร้างแล้วนะ ไซน์นะทั้งหมดนี้มองเป็นมุมหนึ่งมุม ไซน์เซตาส่วนเซตาเซตาเข้าใกล้ศูนย์ลิมิตมีค่าเป็นหนึ่ง ลบพายเป็นค่าคงตัวลิมิตตัวนี้ก็ออกมาเป็นลบพาย นะอันนี้ก็เป็นวิธีทำ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ x กำลังสอง cos x นะก็ต้องใช้เอกลักษณ์ตรีโกณการจัดรูปพิชคณิตนะ มาตรวจสอบคำตอบกันนิดนึงก่อนนะ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ x กำลังสอง cos x ลิมิตเป็นศูนย์ นะอันนี้ก็พิมพ์โดยคลิกสัญลักษณ์ตัวนี้ นะลิมิตเข้าใกล้ a ธรรมดานะ ดังนั้นก็พิมพ์ตามปกติ วิธีทำนะลอกโจทย์เท่ากับ x เข้าใกล้ศูนย์ cos คือ cos ส่วน sin ในเอกลักษณ์ตรีโกณจำเป็นและวิชา Calculus หนึ่งต้องจำเอกลักษณ์ตรีโกณได้นะเพราะใช้งานเยอะมากนะ แบ่งกลุ่มให้ดี x ส่วน sin x ที่เหลือก็ x cos x นะตัวนี้ก็กลับเศษเป็นส่วนนะลิมิต x ก็ใกล้ศูนย์พจน์นี้มีค่าเป็นหนึ่ง นะ x เป็นศูนย์ cos หนึ่ง นะ cos ศูนย์เป็นหนึ่งนะลิมิตออกมาก็เป็นศูนย์ แบบฝึกหัดข้อ ยี่สิบห้า หน้า ยี่สิบห้า นะ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์แทน ห้า x ส่วน sin สาม x ก็เอกลักษณ์ตรีโกณจัดรูปพิชคณิตแหละนะเป็นวิธีทำที่สำคัญ วิธีพิมพ์อันนี้ก็ถือว่าพิมพ์โดยง่ายนะคลิกสัญลักษณ์ลิมิต x เข้าใกล้ a เฉยๆก่อน นะแล้วก็มาเติม x ศูนย์คลิกสัญลักษณ์เศษส่วนพิมพ์แทน ห้า x ตัวล่างพิมพ์ sin สาม x คลิกเท่ากับ คำตอบคือห้าส่วนสาม นะมาดูการจัดรูปพิชคณิตกันนะ ลอกโจทย์นะอย่าลืมนะวิธีทำต้องเขียนเท่ากับเขียนลิมิตให้ครบถ้วนนะบางคนทดเลขอย่างเดียวนะไม่มีเท่ากับเลยไม่มีสัญลักษณ์ลิมิตเลยก็อาจจะถูกหักคะแนน แบ่งกลุ่มกันแล้วนะ tan คือ sin ส่วน cos นะ สาม เอ็กซ์ คูณบนล่างนะ ห้า เอ็กซ์ คูณบนล่างหนึ่งส่วน cos ห้า เอ็กซ์ แยกกลุ่มไป ตัวนี้กลับเศษเป็นส่วนลงมาด้านล่างนะตัวนี้เหลือห้าส่วนสาม นะ x เข้าใกล้ศูนย์พจน์นี้ลิมิตตัวนี้มีค่าเป็นหนึ่งก็เหลือหนึ่งส่วนหนึ่งอันนี้ค่าคงตัว x เข้าใกล้ศูนย์นะ sin เซตาส่วนเซตาตัวนี้นะ ก็มองเป็นลิมิตมีค่าเป็นหนึ่ง ตัวนี้ก็หนึ่งส่วนหนึ่ง คำตอบก็ออกมาเป็นห้าส่วนสาม สนใจวิธีทำโจทย์นะเขียนวิธีทำก็ไปดูเพิ่มเติมในคลิปหมายเลข ห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะในคลิปนี้ก็แนะนำวิธีเขียนยังไงให้ได้คะแนนเต็มในวิชา Calculus นะส่วน WolframAlpha ก็แค่เสริมการคำนวณเฉยๆนะเอาไว้ตรวจสอบคำตอบกัน เอาละพบกันใหม่คลิปต่อไปนะ WolframAlpha เสริมการคำนวณวิชา Calculus สวัสดีครับ